อยากเก่งเลขต้องรู้สูตรคูณนะคะ ทำไมถึงต้องรู้สูตรคูณ น้องๆเคยมีคำถามนี้กันไหมคะว่าเราจะเรียนสูตรคูณไปเพื่ออะไร เราจะท่องสูตรคูณกันไปเพื่ออะไร ทีนี้ก็เลยอยากจะตอบว่าสูตรคูณเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญมากสำหรับการเรียนเลข เพราะว่าในการคำนวณต่างๆนะที่มันเกิดขึ้นในโลกเนี่ยส่วนมากจะมีการบวกลบคูณหาร การคูณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าการแยกตัวประกอบต่างๆของตัวเลขเนี่ยมันต้องใช้การคูณ หรือแค่การหารก็ต้องใช้การคูณเช่นกัน การคูณในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า multiply หรือว่า times อย่างหนึ่งคูณสอง ก็คือ one times two หรือสองคูณสี่ก็ two times four แล้วตารางของสูตรคูณก็จะเรียกว่า multiplication table หรือ times table ก็คือตารางของการคูณนั่นเอง คำว่า multiply ในภาษาอังกฤษก็คือจะเป็นการเพิ่มเข้าทวีคูณ เพิ่มไปเรื่อยๆ การเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็คือการบวกกันไปเรื่อยๆนั่นเอง อย่างสองคูณสามก็คือสองบวกกันไปเนี่ยสามครั้ง หรือสองคูณห้าก็คือสองบวกกันไปห้าครั้ง ก็คือการทำซ้ำๆกันของการบวก หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า repeated addition ก็คือการบวกกันซ้ำๆกันไป ตัวอย่างเช่น การเอาของสองชิ้นมารวมกันสิบครั้ง ก็คือสองบวกสองบวกสองบวกกันไปสิบครั้ง ก็จะได้ยี่สิบ ถ้าจะเป็นการคูณก็คือสองคูณสิบ เอาสองมาบวกกันสิบครั้งก็คือสองคูณสิบก็ได้ยี่สิบ สองบวกกันสิบครั้งก็ได้ยี่สิบ หรือไปซื้อขนมเขามีถุงละห้าชิ้น ซื้อสิบถุงจะได้ขนมกี่ชิ้น ก็คือถุงละห้าชิ้นสิบถุง ถ้าแกะถุงแล้วเอามาเรียงเรียงกันห้าบวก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 กันไปสิบครั้ง ก็จะได้ห้าสิบ ถ้าเรามีสูตรคูณแล้วก็ห้าคูณสิบได้เลยก็ได้ห้าสิบ ถ้ามันเป็นตัวเลขแบบน้อยๆเนี่ยมันก็โอเคนะคะ เวลาคูณเนี่ยอย่างแปดคูณสองก็คือแปดเอาแปดมาบวกอีกแปดก็เป็นสิบหกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติสามคูณสิบก็ยังโอเคอยู่สามคูณสิบ สามบวกกันไปนั่งขีดไปสาม สาม สามบวกกันไปสิบครั้งสิบครั้งก็เป็นแล้วมานั่งนับมันก็เป็นสามสิบ แต่ถ้าเกิดน้องเจอตัวเลขแบบอย่างมหาโหดเช่น สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คูณ ห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด น้องคงเอามาบวกกันไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันเยอะมากจะมานั่งขีดกระดาษเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ขีด บวกกันไป ห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง บวกกันไม่ไหวแน่ อย่างนี้กดเครื่องคิดเลขเลยดีกว่า เร็วดีว่าได้คำตอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขเราต้องคูณเองเนี่ย เราจะต้องใช้สูตรคูณเข้ามาเกี่ยวข้องในการคูณ ดังนั้นคนโบราณเนี่ยพี่ก็ไม่ทราบว่าเป็นยุคไหน ก็มีการสร้างตารางสูตรคูณขึ้นมา เพื่อให้ง่ายกับการคูณ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราเนี่ยจะต้องมานั่งจำสูตรคูณไหม พี่ก็เลยขอตอบว่ามันมีความจำเป็นอย่างมากที่น้องๆเนี่ยจะต้องจำสูตรคูณให้ขึ้นใจ ถามปุ๊บตอบปั๊บฉับไว เพราะว่าเวลาทำโจทย์เลขทุกๆครั้งเนี่ยมันมีการคูณการหารเนี่ยอยู่ตลอดเวลา เพราะแล้วสูตรคูณเนี่ยจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา แต่พี่เนี่ยขอแนะนำเด็กๆน้องๆหนูๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังสอนลูกเรียนคณิตศาสตร์อยู่นะคะว่าไม่ต้องไปเข้าใจอะไรมันมากสูตรคูณ ท่องไปเลยจำให้ขึ้นใจ ท่องจำขึ้นใจอย่างเดียวตอนนี้ ไม่ต้องไปเข้าใจอะไรมันมาก ท่องให้เข้าท่องให้มันขึ้นใจเหมือนกับร้องเพลงอ่ะ คืออยู่ตรงไหนก็จำได้ตรงนั้น จำเนื้อร้องได้จำสูตรคูณได้ บางคนก็ไม่เข้าใจนะคะว่าณเวลาเนี้ยยุคนี้ยุค ห้าจี เนี่ยเราต้องมานั่งท่องสูตรคูณไปเพื่ออะไรท่องกันไปทำไม เครื่องคิดเลขก็มีแล้วคอมพิวเตอร์ก็มีแล้วแล้วจะต้องท่องสูตรคูณไปทำไม พี่ก็เลยขอตอบว่าแล้วน้องจะสามารถพกเครื่องคิดเลข แล้วก็พก คอมพิวเตอร์เนี่ยติดตัวตลอดได้ไหม มันก็เป็นไปไม่ได้แต่บางคนอาจจะเถียงว่าอ้าวก็มีมือถือก็มีเครื่องคิดเลขอ้าวแต่ในระยะเวลากระชั้นกระชิดอย่างอย่างเช่นอ้าวง่ายๆกระเป๋ารถเมล์เนี่ย ถ้าเขาท่องสูตรคูณไม่เป็นเนี่ยคนขึ้นมาห้าคนเนี่ย จ่ายคนละสองบาท แล้ว เขาจะเอามือที่ไหนเนี่ยมากดเครื่องคิดเลขใช่ไหมเพราะนั้นการท่องสูตรคูณมันก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญ หรือว่าอาจจะเป็นว่าอย่างน้องไปซื้อของที่ร้านโชห่วยไปบอกแม่ค้าคุณน้าคะคุณน้าคะหนูอยากซื้อปากกาเนี่ยสามโหล แล้วแม่ค้าก็เลยถามว่าที่นี่ไม่ได้ขายเป็นโหลขายเป็นชิ้น แล้วหนูจะเอากี่ชิ้น น้องรู้ไหมว่าหนึ่งโหลมีสิบหนึ่งโหลเนี่ยมีสิบสองชิ้น แล้วซื้อสามโหลมันจะมีกี่ชิ้น ถ้าสมมุติเราไม่รู้สูตรคูณแล้วก็ อาจจะต้องนับนิ้วกันเพลินเลยอาจจะต้องยืมนิ้วแม่ค้าเนี่ยเข้ามานับไปด้วยว่ามันกี่ชิ้นแล้ว แต่ถ้าน้องรู้สูตรคูณน้องก็รู้ได้ปั๊บเลยว่าอ๋อในหนึ่งโหลเนี่ยมีสิบสองชิ้น ถ้าเราซื้อสามโหลก็คือสามคูณสิบสองนั่นเอง ไม่ใช่ว่าไม่ต้องมานั่งบวกกันนับกันนับมือกันให้วุ่นวาย สมัยก่อนตอนพี่เด็กๆเนี่ย ตอนหลังเลิกเรียนก็จะมีการท่องสูตรคูณกัน ก็จะท่องแม่สองไปถึงแม่สิบสอง พอดีพี่ได้มีโอกาสถามแฟนพี่เนี่ยที่เป็นคนฮังการีเนี่ยว่าเออที่ฮังการีเนี่ย เด็กๆเนี่ยเขารู้สูตรคูณกันไหมยูเนี่ยรู้สูตรคูณกันไหม เขาบอกอ้าวจะบ้าเหรอ จะไม่รู้ได้ไงเขาสอนตั้งแต่เด็กใครๆก็รู้สูตรคูณทั้งนั้นแล้วพี่ก็เลยถามว่าแล้วท่องยังไงนะสูตรคูณในฮังการีอ่ะเขาบอกก็ท่องเหมือนกับสวดมนต์อ่ะ ก็คือคล้ายๆกับเราที่เราท่องซองหนึ่งซองท่องเป็นอาขยานไปเรื่อยๆอ่ะก็ท่องอย่างนั้นนะท่องแบบไม่ต้องคิดอะไรมากคือท่องไปท่องไปท่องไปเรื่อยๆแล้วมันจะจำขึ้นใจของเราได้เองเพราะในสมัยนี้นะคะ เด็กๆน้องๆทั้งหลายเนี่ยที่ที่กำลังเพิ่งจะเริ่มเรียนเลขหรือคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังสอนเลขลูกอยู่เนี่ยก็ สามารถหาวิธีที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้าใจแล้วก็ จดจำสูตรคูณได้เพราะว่าก็มีคนทำเพลงทำ เครื่องมือต่างๆที่จะให้น้องๆเนี่ยจำสูตรคูณได้แต่ว่าในระบบของที่พี่เคยเรียนมาก็ใช้เป็นแบบท่องเป็นอาขยานแต่เดี๋ยวนี้ก็วันนั้นเข้าไปเจอเป็นทำเป็นแรปก็มีนะคะน้องๆก็ลองไปเปิดดูใน YouTube เนี่ยว่าท่องสูตรคูณเป็นแรปเพราะว่าอาจจะสมัยนิยมเข้ากับยุคสมัยนี้ได้ก็ลองไปดูแล้วจะได้นำมาประยุกต์ใช้และทำให้เราจำสูตรคูณได้ง่ายขึ้นเล่าประสบการณ์สูตรคูณนิดนึงมันก็เป็นเรื่องของที่พี่สมัยก่อนเนี่ยที่แล้วพี่ได้มีโอกาสไปเป็นติวเตอร์สอนนักเรียนที่อเมริกาเป็นนักเรียนมหาลัยปีหนึ่งก็คือเขาก็ จะมานั่งเรียนเลขกับพี่เป็นเด็กที่เขาเรียนแล้วเลขในคลาสมันมีปัญหาเขาก็มาเรียนกับพี่แล้วเวลาเราเรียนก็สอนไปแล้วพอถึงจังหวะที่มันต้องมีการคูณเลขเนี่ยอย่างสมมติว่า เจ็ดคูณแปดเนี้ย เขาก็ พี่ว่า พอเราเจ็ดคูณแปดเนี้ยเขาก็รีบหยิบเครื่องคิดเลขออกมาเลยแล้วก็กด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  พี่ก็เฮ้ย พระเจ้าจอร์จเจ็ดคูณแปดนี่ยูจำไม่ได้เหรอว่ามันคืออะไรเพราะว่าอ๋อที่นี่เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขาต้องไม่เขาไม่ได้สอนให้จำพวกสูตรคูณอะไรพวกนี้เพราะว่ามันมีเครื่องคิดเลขอยู่แล้วเราก็เอาเครื่องคิดเลขเข้ามากดกดกดแค่นั้นเองพี่ว่าอ้าวสูตรคูณนี่มันเป็นพื้นฐานนะถ้ายูจำไม่ได้ยูก็ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขแบบนี้บอกว่ามันไม่จำเป็นเลยเสียเวลาพี่ก็เออเพราะฉะนั้นยูก็เลยต้องมานั่งเรียนติวกับไออยู่ตอนนี้ไงเพราะว่าสูตรคูณยูไม่แม่นเพราะนั้นถ้ายูอยากเก่งเนี่ยยูต้องกลับไปท่องสูตรคูณให้มันแม่นกว่านี้แต่ที่อังกฤษเนี่ย แล้วพี่ก็มีโอกาสมาเป็นติวเตอร์สอนเลขที่อังกฤษอีกคราวนี้สอนเลขที่อังกฤษง่ายง่ายขึ้นกว่าที่อเมริกาเพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยพี่สอนเด็กเล็กเด็กประถมขึ้นมัธยมหรือช่วงมัธยมต้นเนี่ยพี่ก็จะต้องก่อนจะมาเรียนกับพี่พี่ก็จะต้องถามก่อนว่าเนี่ยยูท่องสูตรคูณได้ไหม ถ้ายูท่องได้ก็โอเคถ้ายูท่องไม่ได้เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่ายูไปท่องสูตรคูณมาให้ได้ก่อนพี่ก็จะให้แบบฝึกหัดการท่องสูตรคูณไปแล้วแต่ละครั้งที่จะมาเรียนเนี่ยก็ต้องมีการทบทวนสูตรคูณตารางสูตรคูณเนี่ยให้แม่นยำก่อนเพราะว่าการที่เราจะเรียนเลขให้มันได้ดีเนี่ยพี่ก็อธิบายเขาฟังว่าถ้าจะเรียนเลขให้ได้ดีแล้วก็ให้ดีกว่าคนอื่นในคลาสเนี่ยยูต้องเรียนรู้การคูณให้แม่นยำคือแบบบอกบอกตัวเลขอันไหนคูณอะไรยูต้องตอบได้ฉับไวเร็วพลันอย่าอย่ามานั่งมัวแต่คิดเพราะว่าโจทย์ปัญหามันก็ยากอยู่แล้วแล้วต้องมานั่งคิดเรื่องของการตารางการคูณอีกเนี่ยมันก็เลยจะต้องคิดไปสองต่อแต่ถ้าเกิดการคูณของเราเนี่ยคล่องแคล่วแม่นยำแล้วเนี่ยพอเราก็ไปโฟกัสกับตัวปัญหาของคณิตศาสตร์อย่างเดียวเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าไอ้นี่คูณไอ้นี่มันจะได้อะไร ก็ปรากฏว่าเด็กๆที่มาเรียนกับพี่ก็สามารถที่จะพัฒนา ในเรื่องของคณิตศาสตร์ไปได้มากขึ้นแล้วก็ ได้อยู่ในระดับแนวหน้าของชั้นได้ก็มีนักเรียนคนหนึ่งที่เรียนเลขแล้วแบบสอบเป็นเกือบที่โหล่ของห้องอ่ะหลังจากที่มาเรียนกับพี่แล้วเนี่ยก็ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากร้อยก็ ก็รู้สึกเขาก็มีการพัฒนาแต่ว่าอันนี้เราเน้นย้ำเรื่องของการคูณเนี่ยให้มากขึ้นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเวลาเขามาเรียนตอนแรกเนี่ยมันจะช้ามากเพราะว่ากว่าจะคูณได้นี่แบบ ต้องนั่งนึกแบบนั่งนั่งมโน ตัวเลขในอากาศว่ามันคูณกันได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยพี่ก็เลยบอกอยู่อยากเก่งอยู่ต้องไปท่องสูตรคูณให้ได้ก่อนเลยก็เลยอยากจะขอย้ำกับน้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องๆที่ที่กำลังสอนเลขเด็กๆอยู่นะคะว่าถ้าอยากให้น้องเก่งเนี่ยทางเรื่องเลขเนี่ยหรือมีความเข้าใจแล้วก็ชอบคณิตศาสตร์เนี่ยก็ให้ท่องสูตรคูณให้ได้ก่อนให้แบบท่องจำขึ้นใจถามปุ๊บตอบปั๊บฉับไว โดยที่ไม่ต้องคิดละให้มันออกเป็นอัตโนมัติกันบาได้เลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกเนี่ยพูดภาษาอังกฤษแล้วก็กำลังเรียนเลขอยู่และตอนนี้ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยโฮมสกูลอาจจะต้องมานั่งสอนเลขลูกอยู่ที่บ้านก็อยากเน้นย้ำว่าให้ให้คุณพ่อคุณแม่ บอกลูกว่าให้ หัดท่องตารางสูตรคูณท่องเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ท่องให้แม่นยำนะแล้วเดี๋ยวก็การสอนเลขของของคุณแม่คุณพ่อเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะมีความอัตโนมัติในการท่องสูตรคูณอยู่แล้วพอมาเจอลูกที่ยังท่องสูตรคูณไม่ได้ตะกุกตะกักก็อาจจะมีความหงุดหงิดที่แบบทำไมทำไมคิดไม่ทันทำไมแค่นี้คิดไม่ได้ก็เลยอยากบอกว่าให้ใจเย็นๆแล้วก็พยายามสอนลูกให้ท่องสูตรคูณให้ขึ้นใจ ก็หาดูตามได้ในตาม YouTube นะคะก็มีคนสอนเทคนิคในการคูณเนี่ยเป็นเพลงเป็นอะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตอนนี้คลิปหน้าพี่ก็จะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องตารางสูตรคูณซึ่งมันเหมือนกับดูว่าเป็นเบสิกเนี่ยแต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยเราก็จะสามารถถ่ายทอดมันออกมาได้แล้วก็สามารถจำมันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ มีเทคนิคในการที่จะ จดจำตัวเลขแล้วก็แมทช์ตัวเลขข้างในของตารางสูตรคูณเนี่ย ให้ให้ให้มันดูง่ายแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการคำนวณคณิตศาสตร์ได้อย่างรวดเร็วได้จ้ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์กันได้ Math เอส โอ เอส by พี่ฤทธิ์นะคะก็ถ้ามี ข้อติชมยังไงก็ฝากไว้ในคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ